อยากตั้งชื่อช่อง TikTok ให้ดูน่าเชื่อถือยอดขายปังตะกร้าแตกต้องตั้งยังไงไปดู
วันนี้อาจารย์ชันมี4เทคนิคตั้งชื่อร้านยังไงใน TikTok ให้ดูโปรน่าเชื่อถือและเพิ่มลูกค้าแบบรัวๆเลยค่ะ
ข้อที่1นะคะเลือกใช้ชื่อที่เป็น CEO Branding ค่ะยกตัวอย่างนะคะชื่อร้านของคุณพิมรี่พายค่ะที่มีการใช้ชื่อว่าคุณพิมรี่พายขายทุกอย่างก็จะทำให้ทุกคนนะคะทราบว่าร้านนี้เป็นของคุณพิมรี่พายค่ะแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นซื้อสินค้าค่ะข้อที่2นะคะบอกจุดแข็งของร้านของคุณค่ะยกตัวอย่างที่2นะคะชื่อร้านคุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือ2นะคะเทคนิคนี้นะคะก็จะมีการใช้จุดแข็งของธุรกิจนะคะมาอยู่ในชื่อด้วยค่ะเมื่อเราอ่านชื่อนะคะเราก็สามารถที่จะเกิดความมั่นใจนะคะแล้วก็รู้ว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรค่ะข้อที่3นะคะในการตั้งชื่อนะคะก็ควรที่จะดูในเรื่องของการซ้ำด้วยค่ะเพราะว่าในช่อง TikTok นะคะก็จะมีชื่อร้านหลายๆร้านเลยนะคะการที่เราตั้งชื่อแล้วก็ซ้ำกับคนอื่นนะคะก็อาจจะส่งผลเสียทำให้ลูกค้านะคะเกิดความสับสนได้ค่ะก็แนะนำนะคะก่อนตั้งชื่อนะคะก็ควรที่จะค้นหาดูก่อนค่ะว่าชื่อที่เราจะใช้นะคะซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่าค่ะข้อที่4นะคะควรตั้งชื่อให้มีความเป็นมืออาชีพค่ะก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะการใช้อีโมจินะคะเป็นรูปสติกเกอร์หัวเราะหรือว่าเป็นตัวอักษรแปลกๆนะคะที่อยู่ในชื่อก็จะทำให้ภาพลักษณ์ค่ะดูมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ ก็ใครนะคะที่กำลังอยากจะเปิดช่องหรือว่าเปิดร้านใน TikTok นะคะ ก็ลองทำตาม 4 ขั้นตอนตามที่อาจารย์ชันแนะนำไปค่ะ จะช่วยทำให้ช่องของคุณนะคะ ดูโปรดูมืออาชีพขึ้นมาทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมดกับอาจารย์ชันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ